เวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์อวยพรวันเกิดภรรยาวิกกี้ ผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุด เรียกได้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวของวงการบันเทิง ที่เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆผ่านโซเชียลให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆสำหรับครอบครัวของเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้พีมนยา ทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคน น้องวิริน โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ที่ผ่านมาก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของสาววิกกี้ ซึ่งทางด้านหนุ่มเวียก็อวยพรซึ้งถึงภรรยา ซึ่งทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์อวยพรวันเกิดภรรยา วิกกี้พีมนยา ระบุว่า รูปไหนที่จะเหมาะที่สุดสำหรับวันเกิดปีนี้ของมิวิกกี้แม่ของคุณแสบวิรินสองสาวที่ผมรักมากที่สุด รูปที่ผมเห็นชัดเจนคือการเดินทางของเราสามคนตั้งแต่ผมแต่งงานมีลูก ผมได้รู้จักว่าการเสียสละและรักแท้ๆจริงๆก็จากวิกกี้นี่ล่ะครับ การเป็นแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกเองเสียสละตัวเองและเวลาทุกอย่างมันมากมายเหลือเกิน คงหาอะไรมาขอบคุณไม่ได้ ผมขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นความสุขเป็นรอยยิ้มและทุกอย่างของลูกและป้า ตลอดไปด้วยรักและขอบคุณจากใจ @wikiexplorer @wilin.vw19 โลกนี้ยังมีที่ให้เราไปค้นหาอีกเยอะ รวมถึงใจของพวกเราด้วยนะที่รัก Love you to the moon.